เงาเล่าเรื่อง เรื่องนี้ มีชื่อเรื่องว่า ชั้นล่างสุด ไม่มีใครอยู่ สวัสดีครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมมีชื่อว่านนท์ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล่า แต่มันคือประสบการณ์ที่ผมได้เจอมา และทำให้ผมไม่กล้าไปเฝ้ายามที่ไหนอีกเลย เริ่มแรก ผมตกงานมาได้เกือบสองเดือน ผมไล่สมัครงานไปทุกที่ แม้แต่ลงในเว็บหางาน แต่ก็ไม่มีที่ไหนเลยที่จะรับผม แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ก็ได้มีสายโทรเข้ามาจากเบอร์แปลก พอผมรับสาย ปลายสายก็เสนองานให้ผม ไปเป็นยามในกะกลางคืน ที่ตึกสำนักงานที่เพิ่งสร้างเสร็จ อยู่ย่านชานเมือง เขาอธิบายกับผมว่า ผมต้องเข้ากะตอนหกโมงเย็น และเฝ้าไปจนถึงหกโมงเช้า ถ้าสนใจก็ไปหาลุงชัย และฟังรายละเอียดอีกที แล้วเขาก็ได้บอกสถานที่ ก่อนที่จะวางสายไป พอคุยกันจบ ผมก็ดีใจมากที่ได้งานสักที และรีบเข้านอน เตรียมตัวจะไปที่ตึกนั้น เมื่อถึงเวลา ผมก็ได้เดินทางไปตามที่เขาบอก และก็ได้เจอกับลุงชัย แกแนะนำตัวว่า แกเป็นคนดูแลอาคารนี้ จากนั้น ลุงชัยก็ได้คุยรายละเอียดเกี่ยวกับงานให้ผมฟัง ลุงชัยบอกว่า งานที่ผมต้องทำนั้น มีแค่เดินตรวจตึกวันละ สองถึงสาม รอบ ที่เหลือก็นั่งอยู่ในห้องควบคุมชั้นล่าง คอยดูในมอนิเตอร์เอา พอฟังจบ ผมก็คิดว่า ผมคงจะฟลุกแล้วล่ะ เพราะงานเงื่อนไขดีมาก แถมเงินเดือนยังสูงกว่ามาตรฐานอีก ถึงจะต้องเฝ้าคนเดียวก็เถอะ แต่ผมก็ไม่คิดปฏิเสธอยู่แล้ว เมื่อคิดได้แล้ว ผมก็ตอบตกลงกับลุงชัยไป แล้วก็จัดการเอกสารต่างๆ พอจัดการทุกอย่างเสร็จ ลุงชัยก็ได้บอกว่า พรุ่งนี้ให้ผมมาเร็วกว่าเวลางานหน่อย แกจะพาผมไปดูจุดต่างๆของตึก ว่ามีอะไรบ้าง ต้องเดินไปตรงไหน ตรวจอะไรบ้าง ผมก็ได้รับปากกับลุงชัยไป และขอตัวกลับ วันที่เริ่มงาน ผมไปถึงช่วงเย็นๆ ก่อนเวลางาน พอมาถึง ผมก็เห็นลุงชัยมารออยู่แล้ว แกได้พาผมเดินดูรอบๆตึกก่อน แล้วก็คุยรายละเอียดของตึกให้ฟัง ว่า ตึกนี้มีทั้งหมด สิบสอง ชั้น มีห้องประชุม ห้องสำนักงาน เหมือนกับตึกอื่นๆ แต่ก็มีสิ่งที่ต่างจากตึกอื่นๆ คือ ตึกนี้จะมีชั้นใต้ดินอีกสองชั้น ที่ใช้เก็บของ และเป็นห้องไฟฟ้าสำรอง ลุงชัยได้บอกกับผมว่า ที่ชั้นใต้ดินหนึ่งน่ะ เดินตรวจได้ปกติ แต่ชั้นใต้ดินสอง อย่าลงไปโดยไม่จำเป็น พอผมทำหน้างงๆ แกก็ให้เหตุผลกับผมว่า มันไม่มีคนใช้มานานแล้ว ไฟข้างล่างก็ดับบ่อย และไม่มีใครดูแลตรงนั้นเลย ถ้าลงไป เดี๋ยวจะเป็นอันตรายไปซะเปล่าๆ พอได้ฟังคำอธิบายอะไรจบ ผมก็ตอบรับไปอย่างว่าง่าย และผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแค่ว่า เขาสั่งอะไรมา ก็ทำตามนั้น คืนแรก ผมอยู่ในห้องควบคุม เปิดจอมอนิเตอร์ดูทุกชั้น และเห็นว่า กล้องชัดเจนทุกมุม ยกเว้นกล้องในชั้นใต้ดินที่สอง ที่มันมืดๆ มองเห็นได้แค่ลางๆ ผมเดินตรวจตามเวลาที่ระบุไว้ และกลับมานั่งดูจอมอนิเตอร์ สลับกับนั่งเล่นบ้าง จนเวลาประมาณตีหนึ่ง ผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงขูดเหล็กเบาๆ ดังมาจากลำโพง พอได้ยินเสียง ผมก็ไล่ดูที่กล้อง จนผมมองไปที่กล้องชั้นใต้ดินสอง แม้ภาพมันจะมืดๆ แต่ผมก็เห็นเหมือนมันมีเงาของคน เดินผ่านที่มุมกล้อง ถึงมันจะเร็วมาก แต่ผมก็มั่นใจว่าเห็นจริงๆ เมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็ขนลุก และรู้สึกกลัวขึ้นมาแปลกๆ เหมือนสัญชาตญาณมันบอกว่า นั่นต้องไม่ใช่คนแน่นอน จากนั้น ผมก็พยายามกดสวิตช์ไฟของชั้นใต้ดินสอง แต่ไม่ว่าจะกดยังไง ไฟก็ไม่ติด พอเป็นแบบนั้น ผมก็ได้แต่นั่งมองอยู่ที่หน้าจอ และไม่กล้าลุกไปไหนเลย คืนนั้นก็ผ่านไป โดยที่ผมนั่งมองจอทั้งคืน และก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกเลย และในคืนถัดๆมา ผมก็เริ่มสังเกตเห็นว่า ไฟที่ชั้นใต้ดินสอง มักจะติดติดดับดับๆ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ทำให้ผมไม่กล้าใช้ลิฟต์อีกเลย ในขณะที่ผมเดินตรวจแต่ละชั้น จนผมตรวจเสร็จ และกำลังลงลิฟต์ แต่ปรากฏว่า ลิฟต์มันดันไปหยุดที่ชั้นใต้ดินสอง แล้วประตูลิฟต์ก็เปิดค้างไว้อย่างนั้น มันเผยให้เห็นความมืดและประตูห้อง ตอนนั้น ผมกลัวมาก พยายามกดปิดประตูลิฟต์ แต่มันก็ไม่ยอมปิด จนผมกลั้นใจ วิ่งออกลิฟต์ และวิ่งขึ้นบันไดไป ในตอนที่ผมวิ่งขึ้นบันไดไป ผมก็ได้ยินเสียงบางอย่าง คล้ายเสียงร้องไห้ ดังออกมาจากที่ห้องนั้นด้วย พอกลับเข้าไปที่ห้องควบคุม ผมก็นั่งหอบ และบอกกับตัวเองว่า ผมจะไม่ใช้ลิฟต์อีกแล้ว ถึงจะเหนื่อยที่ต้องขึ้นบันได ผมก็ยอม พอผมเจอกับสิ่งแปลกๆบ่อยขึ้น ผมก็ได้ไปเล่าให้ลุงชัยฟัง และทุกครั้งที่ผมไปบอกลุงชัย แกจะตอบแค่ว่า ไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก อย่าไปสนใจมัน เงาแบบนั้น พวกยามคนก่อนก็เคยเห็น พอผมได้คำตอบมาแบบนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้ดีขึ้นเลย ยิ่งทำให้ผมเริ่มกลัวขึ้นมากกว่าเดิมอีก แต่ถึงยังไง ผมก็ต้องทนต่อไป เพราะเงินที่นี่ให้เยอะมาก มากกว่างานอื่นๆอีก แต่ในคืนหนึ่ง ในขณะที่นั่งเล่นอยู่ ผมก็ได้ไปเจอเข้ากับ เอกสารชื่อเวรยามเก่าปี หกสี่ ข้างในนั้น มีชื่อของคนผลัดเวรและวันที่ลาออก พอลองอ่านดู ก็พบว่า เกือบจะทุกคน ลาออกหลังทำงานได้ไม่ถึงสามวัน และในหน้าสุดท้ายของเอกสาร ก็มีกระดาษบันทึกแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือว่า ตอนที่ก่อสร้างชั้นใต้ดิน ได้เกิดพื้นทรุด และมีคนงานตกลงไป แล้วโดนปูนถล่มทับ ไม่มีใครกล้าลงไปเอาศพขึ้นมา เพราะพื้นด้านล่าง มีปูนที่กำลังเททับใหม่ๆอยู่ เขาเลยสั่งให้กลบมันไปเลย พอผมอ่านแล้ว ใจของผมก็สั่น และขนลุกขึ้นมา เพราะถ้าข้อความนี้เป็นจริง มันก็หมายความว่า มีศพถูกฝังอยู่ใต้พื้นชั้นใต้ดินสองนาสิ หลังจากคืนนั้น ไม่รู้เพราะไปอ่านข้อความหรืออะไร จู่ๆ ผมก็ฝันแปลกๆ ซ้ำๆกันอยู่หลายคืน ในฝัน ผมได้เดินลงไปที่ชั้นใต้ดินสอง พอไปยืนที่หน้าห้อง อยู่ๆ ประตูก็เปิดออกเอง และในความมืด ผมก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้เบาๆ พอได้ยินเสียง ผมก็หันซ้ายหันขวาเพื่อหาที่มาของเสียง แต่รอบๆตัวผม มันก็มืดไปหมด แล้วจู่ๆ ไฟในห้องก็ติดแบบกระพริบ และผมก็เห็นว่า มีผู้หญิงในชุดที่มอมแมม นั่งพิงกำแพงอยู่ ตัวของเธอเปียกไปด้วยเลือด เธอมองมาทางผม ด้วยสายตาที่จะขอความช่วยเหลือ แต่ปากของเธอนั้น มันบิดเบี้ยวจนแทบจะขยับไม่ได้ พอเห็นแบบนั้น ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นทันที และตอนที่ตื่นขึ้นมา ผมก็มีความรู้สึกที่เศร้า และกลัวขึ้นมาพร้อมกัน หลังจากที่ผมทนมาหลายวัน มันก็ได้เกิดเรื่องขึ้น ในตอนที่ผมนั่งเฝ้าจออยู่ ผมก็สลับกล้องไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆ หน้าจอของชั้นใต้ดินสองก็ขยายใหญ่ขึ้นเอง จากนั้น ผมก็มารู้สึกตัวอีกที ก็พบว่าตัวเองยืนอยู่ในห้องที่ชั้นใต้ดินสองแล้ว ในห้องนั้นมีกลิ่นเหม็นอับที่แรงมาก ภายในเป็นห้องโล่งๆ แต่มีประตูเหล็กอีกบานหนึ่ง ซ้อนอยู่ด้านใน และที่หน้าประตูเหล็กนั้น ก็มีรอยคล้ายเล็บขูด ยาวตลอดบาน พอเห็นแบบนั้น ผมก็รู้สึกช็อกและทำอะไรไม่ถูก แต่ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจ ให้ผมเดินไปแนบหูฟังที่ประตูนั้น ทันทีที่หูของผมแนบไป ผมก็ได้ยินเสียงในนั้น เหมือนมีคนหายใจเฮือก และกระซิบเบาๆว่า ช่วยฉัน ที ทันทีที่ผมได้ยินเสียงนั้น ผมก็กลัวจนกรีดร้องขึ้น และรีบวิ่งกลับขึ้นไปทันที และในตอนที่วิ่งขึ้นไป ผมก็ได้ยินเสียงตะโกนตามหลังมา ว่า ช่วยมาอยู่แทนกูที พอไปถึงที่ห้อง ผมก็ไม่กล้า มองไปที่หน้าจอมอนิเตอร์เลย ได้แต่นั่งหลับตา พนมมือสวดมนต์ และในคืนนั้นเอง ผมก็ตั้งใจจะนั่งจนถึงเช้า แล้วไปขอลาออก แต่ในตอนตีสอง ก็มีเสียงจากจอมอนิเตอร์ดังขึ้นมา ตอนแรก ผมกะว่าจะไม่สนใจ และจะนั่งหลับตาอยู่แบบนั้น แต่เสียงที่ดังขึ้นนั้น มันคล้ายกับเสียงของลุงชัย ที่เรียกชื่อของผม ผมเลยค่อยๆลืมตาขึ้นมอง แต่ภาพที่ผมเห็นนั้นมันไม่ใช่ลุงชัย แต่มันคือผู้หญิงคนนั้น เธอนั่งอยู่ตรงมุมห้อง แล้วเธอก็หันมาช้าๆ และชี้นิ้วมาที่กล้อง พร้อมกับเสียงที่ดังว่า ทำไมมึงไม่ช่วยกู พวกมึงไม่ช่วยกู พอเสียงพูดจบ จอของกล้องทั้งหมดก็ดับ แล้วเสียงกรี๊ดก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงเคาะประตูของห้องควบคุม พอเป็นแบบนั้น ผมก็หลับตา จับพระที่ผมห้อยคออยู่แน่น แล้วก็สวดมนต์ผิดผิดถูกถูก ผมนั่งหลับตาอยู่อย่างนั้น จนเสียงนาฬิกาที่ผมตั้งไว้ดังขึ้น ผมนั่งรอไปสักพัก ก็มีเสียงของลุงชัยดังขึ้น พอเห็นว่าเป็นลุงชัย ผมก็ทำหน้าตื่นไปหาแก และขอลาออกทันที พอลุงชัยเห็นท่าทีของผม แกก็ไม่ได้ตกใจอะไร แกทำหน้านิ่งๆเหมือนเดิม ไม่พูดอะไร ทำแค่พยักหน้าเท่านั้น เหมือนแกชินกับเหตุการณ์แบบนี้แล้ว จากนั้นผมก็ยกมือไหว้ลาแก แล้วออกไปทันที โดยไม่พูดอะไรอีกเลย หลายเดือนผ่านไป ผมก็ได้งานใหม่ เป็นลูกมือในอู่ซ่อมรถ และเข็ดกับงานเฝ้ายามไปเลย